แบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่งสอง หน้า ห้าสิบเก้า นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีคิดและวิธีทำนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ น้อยซื้อปลากระพงหนึ่งเศษสองส่วนห้ากิโลกรัม ซื้อหมึกมากกว่าปลากระพงเศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัม และซื้อหอยแครงน้อยกว่าหมึกเศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัม น้อยซื้อหอยแครงกี่กิโลกรัม วิธีคิดนะคะ จากโจทย์นะคะ เราทราบว่าน้อยซื้อปลากระพงหนึ่งเศษสองส่วนห้ากิโลกรัม ครูแทนด้วยรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ซื้อหมึกมากกว่าปลากระพงเศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัม คือรูปนี้นะคะ และความยาวของรูปสี่เหลี่ยมจะต้องยาวกว่ารูปแรกนะคะ และส่วนนี้นะคะ คือส่วนที่ซื้อมากกว่าปลากระพงอยู่เศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัม ต่อไปค่ะ ซื้อหอยแครงน้อยกว่าหมึกเศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัม ให้รูปสี่เหลี่ยมรูปที่สามนะคะ แทนด้วยจำนวนหอยแครงนะคะ ซึ่งน้อยกว่าหมึกนะคะ และน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัม โจทย์ถามว่าน้อยซื้อหอยแครงกี่กิโลกรัม ขั้นที่หนึ่งนะคะ เราจะต้องหาก่อนว่า น้อยซื้อหมึกกี่กิโลกรัม โดยนำหนึ่งเศษสองส่วนห้าบวกกับเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ต่อไปบอกว่าซื้อหอยแครงน้อยกว่าหมึก เศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัมนะคะ ถ้าเราจะหาน้ำหนักของหอยแครงนะคะ เราก็จะนำน้ำหนักของปลาหมึกลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัมนะคะ ดังนั้นข้อนี้ใช้วิธีการบวกแล้วลบนะคะเรามาดูวิธีทำนะคะ น้อยซื้อปลากระพงหนึ่งเศษสองส่วนห้ากิโลกรัม น้อยซื้อหมึกมากกว่าปลากระพงเศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัม น้อยซื้อหมึก นำหนึ่งเศษสองส่วนห้า บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง ได้เท่ากับ เปลี่ยนหนึ่งเศษสองส่วนห้าให้เป็นเศษเกินนะคะ ห้าคูณหนึ่งได้ห้า บวกอีกสองเป็นเจ็ด ได้เป็นเศษเจ็ดส่วนห้า บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง หน่วยเป็นกิโลกรัม ต่อไปนะคะ ทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ ตัวส่วนเป็นห้ากับสอง ห้าคูณสองได้สิบ ดังนั้นทำตัวส่วนให้เป็นสิบนะคะ ตัวแรกค่ะ เศษเจ็ดส่วนห้า ห้าคูณสองได้สิบ ดังนั้นนำสองคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ เจ็ดคูณสองได้สิบสี่ ห้าคูณสองได้สิบ บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ทำตัวส่วนให้เป็นสิบ สองคูณห้าได้สิบ นำห้าคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน หนึ่งคูณห้าได้ห้า สองคูณห้าได้สิบ ได้เป็นเศษห้าส่วนสิบ ต่อไปนะคะ ตัวส่วนเท่ากันแล้วนำตัวเศษมาบวกกันนะคะ สิบสี่บวกห้าได้สิบเก้า ตัวส่วนเป็นสิบ ได้เป็นเศษสิบเก้าส่วนสิบกิโลกรัม ซึ่งก็คือน้ำหนักของหมึกนะคะ ต่อไปค่ะ และซื้อ หอยแครง น้อยกว่าหมึก เศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัม ดังนั้น น้อยซื้อหอยแครง นำเศษสิบเก้าส่วนสิบ ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ สิบคูณสองได้ยี่สิบ ซึ่งสี่คูณห้าก็ได้ยี่สิบนะคะ ดังนั้นทำตัวส่วนให้เป็นยี่สิบ ตัวแรกนะคะ สิบเก้าส่วนสิบ นำสองมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ สิบเก้าคูณสองได้สามสิบแปด สิบคูณสองได้ยี่สิบ ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ นำห้ามาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ หนึ่งคูณห้าได้ห้า สี่คูณห้าได้ยี่สิบ ได้เป็นเศษห้าส่วนยี่สิบ ต่อไปค่ะ ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะนำตัวเศษมาลบกันนะคะ สามสิบแปด ลบ ห้า เหลือ สามสิบสาม ตัวส่วนเป็น ยี่สิบ ได้เป็น สามสิบสาม ส่วน ยี่สิบ กิโลกรัม สามสิบสาม ส่วน ยี่สิบ เป็นเศษเกิน เปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะคะ ได้เท่ากับ ยี่สิบ คูณ หนึ่ง ได้ ยี่สิบ สามสิบสาม ลบ ยี่สิบ เหลือ สิบสาม ตัวส่วนเป็น ยี่สิบ ได้เป็น หนึ่ง เศษ สิบสาม ส่วน ยี่สิบ ดังนั้นคำตอบก็คือ หนึ่ง เศษ สิบสาม ส่วน ยี่สิบ กิโลกรัม